สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม นำเพื่อนๆมาที่อำเภอเมืองจังหวัด Trat คลิปนี้แนะนำที่พักครับที่ชื่อว่าตราดซิตี้นะครับ เป็นโรงแรมที่อยู่ติดกับถนนสุขุมวิทนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมห้องพักที่ตราดซิตี้กันครับ เป็นโรงแรมแบบมีลิฟต์ครับ มาที่ห้อง สี่หนึ่ง ปิดด้วยคีย์การ์ดนะครับ เข้ามาที่ห้องครับ จะพาดูทีละมุมนะครับ มุมแรกนี่ก็เป็นเคาน์เตอร์ครับ มีไดร์เป่าผมเครื่องใหญ่มากนะครับ สะใจกันเลยทีเดียว แล้วก็มีกระจกวิเศษครับ ที่จะบอกว่าใครงามเลิศในปฐพี อยู่ตรงนี้ครับ กระจกวิเศษ ตรงนี้ก็จะเป็น เมนูนะครับ คู่มือโรงแรมก็จะมีรหัส ไวไฟ อยู่ตรงนั้นด้วยครับ นอนนะครับ วันนี้เป็นห้องเตียงเดี่ยวครับ ห้องนี้ ยี่สิบเอ็ด ตารางวานะครับ เป็นแอร์แขวนติดผนัง หัวเตียงมีไฟโคมไฟอยู่ สองดวงครับ ตรงนั้นเป็นห้องน้ำนะครับ ที่มีมู่ลี่อยู่ เคาน์เตอร์ แล้วก็ทีวีนะครับ ตรงนี้เป็นการต้มน้ำร้อน แล้วก็มีกาแฟครับ สองซอง มีน้ำดื่มฟรี สองขวด ตู้เย็นนะครับ แล้วก็มีชั้นวางผ้าเช็ดตัวของที่ติดมากับการเดินทาง ตู้เสื้อผ้าไม่มีประตูปิดนะครับ เป็นห้องที่มีระเบียงนะครับ ขณะนี้ ฝนตกเดี๋ยวจะพาออกไปดู วิวเมือง Trat ก่อนเข้ามาดูห้องน้ำนะครับ นะฮะ อยู่ใกล้โลตัสครับ มองเห็นโลตัสอยู่ตรงนู้นนะฮะ เขียวๆ และขณะนี้ฝนก็กำลังตก ด้านหน้าก็จะเป็นบริษัทไทยประกันชีวิตนะครับ แล้วก็มีอีซูซูอยู่ แล้วก็นี่ครับ บริเวณโรงแรม มีสระว่ายน้ำด้วย เข้ามาดูที่ห้องกันต่อนะครับ นี่นะครับ ถ้ามองจากมุมนี้ก็จะเห็นชัดขึ้นครับ มุมเตียงนอนนะครับ ผ้าปูเตียงนี่ก็ปูได้ เรียบสะอาดนะครับ พร้อมต้อนรับแขกผู้มาเยือน มาดูห้องน้ำสิครับทีนี้ นี่คืออ่างล้างหน้าครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องสุขาครับ แยกเปียกและแห้งด้วยกระจก มีแชมพูนะครับ แล้วก็มีครีมอาบน้ำ ตรงนี้เป็นฝักบัวครับ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น น้ำนั้นไหลแรงเลยนะครับ ผมเทสดูแล้วนะครับ ไม่อยากเปิดใหม่เดี๋ยวเปียกอีกนะครับ อาหารเช้าพรุ่งนี้จะถ่ายให้รับชมครับ แล้วก็ตัดไปที่อาหารเช้ากันเลย